หลังจบบิ๊กแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในลีกของบอลไทย เมืองทองบุกไปเสมอบุรีรัมย์ สองสอง มีประเด็นมันๆเพียบ กวินนอกจากจะบินได้ แต่ตอนนี้ ดึงได้ด้วย เหมือนกับคุณ ถ่วงเกมอ่ะ
พอลงไปวอร์มเนี่ยโอ้โหมีแต่คนโอ้เรียกชื่อเต็มไปหมดเลย <laughs> คือผมก็ทำทุกอย่างที่อยู่ในกฎกติกา
กวินก็เลยคิดว่าอยู่บนแคทวอล์ก
<laughs>
แถมมีดัสกรทองเหลากองกลางตัวโหดที่อยู่ที่ไหนมีสีสันมีใบเหลืองที่นั่น
ผมเป็นพวก hard man คือฟุตบอลมันก็ต้องมี คุณก็เล่นฟุตบอลคุณก็ต้องมีเหมือนกันต่าง
ทำงานขยะ
ใช่อ่ะก็ประมาณนั้น
และตัวรุกที่เป็น Talk of the Town มากที่สุดขณะนี้ มาริโอ ยูรอฟสกี้แห่งมาเซโดเนีย เฮ้ย นี่มันท่าดีใจอะไร และรู้สึกอย่างไรเมื่อบุรีรัมย์ยิงเข้า และเหมือนกับจะมาทำท่าดีใจ ล้อเขา สามคน สามคม สัปดาห์หน้า ช็อตเด็ด กีฬาแชมป์
จัดไป